เฮ้ยอะไรเฮ้ยกลายเป็นเลนแบบเอน็นเอน็นเอน็นเอน็ไปทางหลอดและเฮ้ยกาเสียดแม่งสายกดเลยนะมึงระวังตัวดีดดมันมาทับล่างอย่างั้นเราไม่ทับบนหรอกวะเว้นพิเศษกูไม่เว้นใครทางนั้นอะ่ะตาไหนอกหเกมน,นี่ยบอกเลยว่ามึงไม่ได้เปลนโอรสเฮ้ยกลัวกูทำไมทำงั้นดึงรัวๆเดี๋ยวเพื่อนยังซ้อมชกอกกันรอดูอีกกลัวตัวไหนจะมาเด็บป็นหลอด ชกป้าชกป้าชกลมชกลมกูอ่าเดียวเลยโอ้ยเดบฆค่าได้สบายอไงั้นลยไม่ถึงมันชกลมกดอ่านแชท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 กูเมมกูเมมเมมกูเมกูเมมดบจริงวะ Oh, are there yeah two solutions. Right? and it is harder anyone that has a problem with what I'm doing can come see it to my face if they dare. Yeah, it's the strongest one. So we follow her. Welcome to New World, mother...

คือแอคเกิลจะไม่มีปัญหานั้นเมื่อกี้คืออะไรซื้อยาแดงกดยาแดงไปได้พี่ไม่ได้คิดจิงตัวเองมันตันเต็งไว้ทีก็บอกแล้วมันขดหัวตัวเนี้ย <Thank> <laughs> ทันดาถ้าคนเล่นเป็นแบบท <I 'll S 2> ี่ตั้นมันเก่งมากครับ <Yes. S 2> แต่สเปอร์เล่นเป็นแต่ไม่เก่งกาบช้มือพูอ้น Hit and hit <laughs> Anyone that has a problem with time to my side, see <laughs> to my face, <feet, laughs> Winter is about to become much colder. There is only two solutions. เฮ้ยเลิกดุเวล้วลวก,วก่อนไอ้สั์ทำไรเนี่ไยไม่แล้วมึงมาทำาไมนี่ <c oughs> มัววิ่งวนๆทำาไมนี่เฮียงวหงิดนะเนี่ยไอ้เหี้ย ไปไหนก็ไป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 ดูดเวลดูดเวลมัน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 ดูดเวล์เวรถก็ตีอีกทิ้งอีกเวไม่ยิ่ร้อนหนุ่ยเฮตายงโมอยู่กูว้าบลงไปเมื่อกี้กูดูดเวลแล้วสุดยอดเนาะร้อนหนุ่ยเฮนี่แต่เพิ่งวาร์ปลงไปถึงเมื่อกี้นี่แล่มาดูดเวล์ตรงไหนที่ขอตายทั้งตัว Man. Anyone that has a problem with what I'm doing can come see it to my face. Man, let me let you know. You will obey anyone. When your lands are in I'm just Not even within the realms of death can you escape the world of Black Wall. ฟังเสียงแล้วรู้สึกเหมือนวันนี้ตอนตอนเกมนะมันเป็นเฮีย้ยอะไรกูไม่ได้วันนี้ปูนเลยเฮีย The problem with what I'm doing can come see it to my face. Yeah. If they do <coughs> I bring you one. of your structures is under attack. When your lands are oh, invaded, oh, invaded, oh, oh, oh. There is only two Winter is about to become much colder. You and I are going to be real good friends. <laughs> หัวแบบไหม้แล้วเนี่ยตอนนี้ไอเหียไม่อยากเล่นแล้วคลีปก็ไม่แตกตอนนี้ จิ้วหน่อยก็ได้เรออะไรก็สกิดกูไม่ได้นะเนเขาพูดดีๆนะกูก็รู้สึกคนหงิดนะตายแล้วชีวิตแบบนิดนึงก็ไม่ได้นะตอนนี้แบบไปดีกว่าวันนี้ตายเพื่อกูได้เพื่อน โอ้ตายกูตาย,ต,ายตายหนีเลยตายแล้วมือรองเท้าอะบอกจะมาจัดเขาไอเลี้ยโดยเขาจัดเองแลตอนนี้เพราะเราเล่นพลเองเราก็หุนหงิดละทีหนึ่งนะเจอพี่เขามาจัดให้กูอีกทีหนึ่งกูยังร้อนเลยสัตว์ แบบมันเหมือนไอ้ขี้เกมไปเทเลนต์มันนไอ้สัตว์ภาพเดียวกันเลยมาแบบเฮียตอนกูุงคีปเข้าป้อมเฮียไม่อยากเล่นเลยสักไอ้ผมเพิ่งทำท็อบอลทสอบเสาไปเนี่ยเฮีย แม่งบอกกูใช้เหตุผลมากกว่าลมพวกกูใช้ล้มเมว่าเหตุผลว่ะท้งที่เนี่ยมันยางร้อนไม่สนไม่สนแม็กลอยเพิ่งตายนะเยวไปช่วยเยวจะวาไปช่วย แม็กไม่ตีมันห่ะแม็กเออจะขอคลิปครับขอคคบคุณครับขอคลิปได้ไหมแม็กขอคคบขอคุณครับขอบคุณครับพี่ตั้งใจเล่นต่อแล้วตอนแรกหลุด กูมาสาเมตร่เฮีเนี่ยกูร้อนอะไรเฮียกูยินเสียงไอ้เฮียงงๆกูแป๊บเดียวกูหลุดแล้วไอ้เฮียทำเฮียอะไรก็งงไปพอไอ้เฮียแม่งคนเสียงงงๆเลยกูอีกกูร้อนว่ะใครใครวะมึงบอกมาดิเอ่ยชื่อมาเลยเพื่อนไม่ไม่ใช่มึงอะลองยิงบดบุ๋ดด้วยเฮีย

มันมันหกัอนะไอ้ลมได้ลมหเออไม่มีแสงเดียวเลยวะเนี่ยไอเต่ไอแม็กมาได้ไมไม่มีวะดูมันเล่นตลกอยู่นะไม่มีใครช่วยได้เลยตัดที่เท้าเดีย มีลงปะไม่มีลงแล้วลงมันหน่อยลงมันหน่อยไม่มีลงลอ่ะปล,ล่อยไปเลเพื่อนถือเลือดกูดิปล,ล่อยเพือ่อนเอ้ยเอาลากได้ปะนะเ,ออเปนี่ะไม่หลุดสิบหายเลยเนี่ยสัต ข่มใจข่มอารมณ์ข่มตัณหาอย,ย,ยูลลย่ไอ้สัสทำมาทำโมดูกันบ้างไหมเฮียเกมเฮียมันร้อนนังสัสเซกโลโซรวยอย่างรวยที่เขาอย่างรวย

ต่นคือตนคืโอรืนแมมกูไปบนไว้มึงมึงดูสตรตีมกูอยู่วะเออกูมาบนนะกูมาบนนะกูมาบนนะดูป่ ไม่ได้ดูเช็คเช็คเช็คที่แนไมโครโฟนแม่แมพี่ขอเบี้ยนะครับพี่น้อยมากเลยครับ เวลาเครียดๆอาจารย์ผมแนะนำให้ชักว่าวครับที่ตั้นมันช่วยให้ผ่อนคลายนะครับครับผมขอบคุณมากนะครับตอนนี้ช่วยได้เหรอครับเนี่ยไอ้เหี้ยโกูเต็มที่แล้วเพื่อน Our lands are invaded. There is only two solutions. On that. And if I bring the cold wrath of Ophelia and wield it proudly. I don't, know, I don't know. That a problem with what I'm doing. Can come see it to my face. If they dare, winter is about to become much colder. Come. i <geoning audio> the problem with what I'm doing can come to the if they dare. Ophelia is the strongest, so we follow her. Oh, let's go to the bottom. Let's go, let's go. กูบังให้เลยไอ้ี่ยี่ี้ตัว อย่าแตะใน,นร,ร้อยเม็ดกูจนแยกกดยับต้องมันวังบนแนล้วเขากางคนอีฟ์มกันนะยัตีแล้วค่อยล,ล็อกล็อกใชปะมึงดูแมปหน่อยเดี๋ยวต้องต้องถ้าแบบมีใครผ่านให้หรอ i'm doing can come to my face if they dare come to <laughs> my <is> the strongest <laughs> <laughs> <prendre>. <laughs> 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 i bring the cold wrath of ophelia and wield proud Delusion. Ophelia is the strongest, so we follow her. Winter is about to become much colder. Anyone that has a problem with what I'm doing can come see it to my face, if they dare. Winter is about to become much colder. When your lands are invaded, come to my side. <laughs> hit and hit harder. Oh, yeah, he's the he's Anyone that has a problem with what I'm doing can come see it to my face. ลอกไดไปะนี่ล็อกนะไหวปะไม่เต็มคอรเฮ้ยโทษเหรอแม่โทษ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 มีมิไม่มีล็อกมั้งตายเองของอีกมันเคืนเอาข้างคินอ When your lands are invaded, there is only two solutions. Hit and hit harder. I bring you out the bitterest cold. I bring the cold wrath of Ophelia. Walk walk up proudly. Ah. Hey, Silence! Yeah. ล็อกเรบทวร์่สิบปีแตนอีกสี่สิบปีไปทำมนาให้เต็มเหรอเดี๋ยวพาลงกูไปแล้วมันไม่หยุดเลยมันไม่หยุดมันหยุดกดไปได้ได้นึกว่ามันหยุดนั่นตอนแรก รอรอ,อเล่นพร้อมกูเนี่ยลงมึงอะ่ะกูจะเกิดละนั่นแหละ อขาปัออ้มมาปัออ้มไม่มีอะไรกันอ่ะกูดูดูงงมีหมายถึงว่าแบบหลอดก็ไม่พร้อมอได้ได้ได้ๆๆๆอีสัสไม่ไรบ้านไม่ไรไอ้สัตริยถามมแม่งไงเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนไปหน่อยดีกว่าเฮ้ยมีตาแล้ว มาป้อมล่างเ,เดี๋ยวมาป้อมล่างไอ้แม็กไอ้แม็กไอ้แม็กเดี๋ยวมาป้อมล่างไอ้แม็กเดี๋ยวมาป้อมล่างป้อมล่างเหรอเออเออให้ทันละมั้งเนี่ยข้ามเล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 ยเห็นหมั้ยละมารับใม่แซนหน่อยจะได้รอดกันล็อกสองเรอยบโอ้ยแม่แซนรับตะกิ้เยอะจัง ไล่ป้อมล่างนะแม็กไปไหนน้องมันที่ยขนาดน้องเรียบ <c oughs> แม็กแม็กมันอยู่ดิของมันอยู่ควยคุยเธอชดนะไล่ป้อมล่างเลยป้อมล่ง <c oughs> างวาดไปเติมวาดไปเติมไอ้เที้ยแม็กไอ้สัตว์ <c oughs> <c oughs> Have destroyed a hellborn tower. I bring the cold wrath of Ophelia and wield it proudly. Ophelia is the so we follow her. I bring the cold wrath of Ophelia and wield it proudly. สงสารแกแหละไม่เอาไม่เอาไม่มีเหตุผลหนาทีนึงค่อยทำนะแม่งอย่างร้อนเลยเย็นร้อนร้อนแล้วก็วววววเย็นแม่เป็นแบบคนล่าเลยชอบเป็นสัตว์แม่ไม่อยากคณะล้ว วันนี้ฟาร์มฟาร์มฟาร์มครับแต่แต่มีมลงอะ่ะลงได้นะลงได้นะเอาเลยอ่ะลงเลยลงเลยเฮ้ยนี่เเดี๋ยวโวนี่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 ตัวนี้อ้าวลงไปแล้ว,ลวดิโอโ้โธไม่เอาตัวหลักแล้ว,ว,พวเพื่อนมาร์

ลองละเกรยไหวถ้าแซนมาด้วยตอนเนี้ยแซนไปตีขี้แล้วแมวละออกไหมออกเออออกออกเกมเลยไอ้เหี้ยหวยไรแลมเพลย์ไอ้สัตว์โง่สวัสดีครับผมไนท์เป็นวิดีโอเอเจ็ตอรจากช่อง578นะครับถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์กดติดตามช่อง578ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมให้ผมตัดต่อคลิปเป็นประจำอย่าลืมไปซื้อน้ำยาคุณยุง กินบัสเตอร์น้ำยาพ่นยุงที่ไม่ต้องใช้น้ำมันในการกำจัดยุงนะครับขอบคุณมากครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมว,วิดีโอของห้าจดแตด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ